สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอเต้ดัมซิ่งครับ ต่อกันอีกคลิปครับ คลิปนี้มาดูการขึ้นบ่อ กัน เป็นยังไงบ้างเนาะ โอ้ย ลืมสั่งป้ายไฟให้จานไข่ตัวนี้ ทีนี้น่าจะต้องรอครับ เพราะว่า ได้ถอยได้ทีละคัน ไม่รู้เจ้าของเอาลึกขนาดไหนนะครับ สระค่อนข้าง เล็กครับ แคบนิดหน่อย เล็กน้อยถึงปานกลาง อยู่กับเจ้าร้อยสี่สิบอีกแล้วนะครับ ภารกิจสองร้อยเที่ยวเรา จะเสร็จหรือเปล่าครับ ตอนเที่ยงพักกินข้าวได้แปดสิบเที่ยว เหลือร้อยยี่สิบเที่ยวช่วงบ่าย จะเสร็จไหม ไป แตะๆครับ อืม นิ่มนวล แจ็คบ้านมันเทไว้ พี่ตะนบ รำปิลตะนบ เท่าเท่ากันทั้งหมดบอก แสดงว่าใกล้จะครบสองร้อยแล้วดิพี่ ยังใช่ไหม แปดหนึ่งเป็นแปดแปดสองสิบหก ได้ยี่สิบคนละยี่สิบ อันต่อไปโรโบคอป สีแดง ฟอร์ด เจริญทรัพย์ บ่อไม่หนืดเลยนะครับไม่ได้ยินแปรดปรอดเลย อันนี้น่าจะล็อก เอส หรือเปล่าครับ สระมันแคบครับ นัด <laughs> บ้านมันเที่ยวให้บัด บาท ไปครับ ดินนี้แห้งครับ แห้งแล้วมันก็ เบาครับ ขั้นต่อไปร็อกเอ้ยเดก้าครับ ทุ่งเศรษฐีฟาร์ม ทุ่งเศรษฐีนี้ก็น่าจะคือ พื้นที่ตรงนี้นี่แหละครับ คันต่อไปลุงแจ็ค บ้านกระดาษ นครสรินทร์ เรารีบเก็บงานบ้านเราให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เพื่อเราจะได้ไปเป๊ะเป๊ะอยู่ประโคนชัยกับเขาบ้างครับ ไป ขึ้นอย่างนิ่มนวลครับ ลุงแจ็คอู่สงวนศักดิ์ร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าเทอร์โบ เกาะบัวนะครับ ถอยทีเดียวครับ โยกนิดหน่อย อ๋อรถดับครับ <laughs> ลวงสะอีกแล้วครับ ช่วงนี้หน้าดินหาขุดยากครับ มีแต่สะครับช่วงนี้ เดี๋ยวเราใส่ดินเหนียวเราจะต้อง ราดหน้าดินให้แกอีกนะครับ จะเสร็จไม่เสร็จครับ ภารกิจสองร้อยเที่ยวของเรา ผมก็มารอย้ายรถนะครับวันนี้ อืม อ่ะ ลีลาลุงแจ็คขึ้นบ่อ เนิบเนิบแน่นอน อืม นิ่มนวลครับ รถพี่แจ็คนี่จะดูแลรักษาดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าแมวเหมียวน้อย ของทีมงานปอปกรณ์ครับ หรือพี่อ่างเจ้าของรถแกเรียกว่าโกนเงะ เล็กๆน่ารักครับ นี่ครับรถหล่ออูอีสานใต้ บอบิวไฮเทคนะครับคันนี้ โทรศัพท์ผมชอบเสียงหายนะครับไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวเรา จะ ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนครับ โอเคบาย นัดพรบายเสียนนท์ดัมซิ่ง อยากลั่นไหม อืม ธนพลเจริญทรัพย์ทีมเดียวกันอีสานใต้ดำแต่ง โอ้รถนี้หลายสังกัดครับ อืม สี่โมงครึ่งแล้วครับ จะเสร็จไหมเนาะสองร้อยเที่ยว ก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นแล้วกันครับ แล้วก็ ย้ายไปทำปากบ่อก่อนครับพรุ่งนี้ ไป ก็คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตอเต้ดั้มซิ่งนะครับเพจ Facebook ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลากับเจ้าไฮเทคบอบิลไฮเทคอูอีสานใต้รถหล่อ โชคใต้ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ